สวัสดีจ้าคูโบต้าบ้านดุงจ้ามื้อนี้นะจ้ามาพบกันกับเซลแคทจ้ามื้อนี้นะจ้าพามาเบิง LC018 SP จ้าเป็นรถมือสองนะจ้าเป็นรถมือสองค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่390,000 บาทจ้าฮอดประมาณอยู่ที่470,000 บาทจ้าก็แล้วแต่ชั่วโมงการทำงานปีรถเนาะจ้ารถที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้จ้ายังไม่ได้ปรับสภาพให้ใหม่เนาะจ้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะรถกะมีหลายคันจ้า รถมีหลายคันเนาะจ้ะ หากลูกค้าท่านใดนะจ้าสนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาจ้า จะเป็นเบอร์โทร 0610218998 จ้า เอกสารที่ต้องใส่จ้าจะมีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน คนซื้อคนค้ำจ้าถ้าลูกค้าดาวน์อยู่ 35%ขึ้นไปจ้าบ่ต้องมีคนค้ำประกันเนาะจ้า แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ดาวน์เริ่มต้นเนาะจ้าก็จะ ใส่บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำจ้าคนค้ำประกันกับคนซื้อนะจ๊ะจะอายุบ่เกิน 70 ปีนะจ๊ะอายุไม่เกิน 70 ปีค่ะ ถ้าเป็นดาวเริ่มต้นจ้าค่างวดกสิตกอยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาทจ้ะ79,000 กว่าบาท หรือว่า 81,950 บาทนะจ๊ะส่งอยู่ที่ 6 ปีจ้ะส่งอยู่ 6 ปีนะจ๊ะลูกค้า มีงวดย่อย 2,000จ้ะตกต่อปีก็สิตกอยู่ประมาณ107,000 บาทจ้ะรวมใจแล้วนะจ้ะ107,000 บาทได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นจ้ะจะได้ใบดันนานะจ้ะแล้วก็ได้ผานตัวหนึ่งจ้ะ ได้ผานตัวหนึ่งจ้ะแล้วแต่ว่าลูกค้าสิเลือกนะจ้ะว่าสิเอาเป็นผานบุกหรือว่าผานพวนนะจ้ะ หากลูกค้าท่านใดนะจ๊ะสนใจอย่าลืมโทรเข้ามาจ้ะจะเป็นเบอร์โทร 0610218998 เซลแคทเนาะจ้ะกับลูกค้ากะกำลังลังไหลเข้ามาเนาะจ้ะลูกค้าที่เบิงมือสองเนาะจ้ะกะแนะนำเนาะจ้ะเอาเขามาเบิงจ้ะเพราะว่าไก่สีลงไฮลงหน้าแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวจังใดเนาะจ้ะแคทกสิขอจบในคลิปนี้จ้ะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ